สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องตาวิเศษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเพลงค่ะ เพลงชื่อว่าเพลงตาวิเศษเห็นนะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วชูโอเคให้คุณครูเหมียวเลยค่ะ คนไหนพร้อมที่จะร้องเพลงไปพร้อมกับคุณครูเหมียวแล้ว โอเคค่ะอ๋อแป๊บหนึ่งนะคะ ขอแชร์เสียงแป๊บหนึ่ง
คุณครูทำอะไรอ่ะ
อ๋อคุณครูเหมียวแชร์เสียงแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะลืมแชร์เสียงนะคะแป๊บหนึ่งเอ่ออ๋อนี่ไงเจอละเอ่อแป๊บหนึ่งเนาะโอเคค่ะ ชื่อเพลงตาวิเศษเห็นนะนะคะ ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ยินครับ
ได้ยินใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันเลยนะคะ
ผิดในอยู่
แป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค
คุณครูครับหนูไม่ได้ยินเสียงครับ
ครับผมไม่ได้ยินครับ
หนูไม่ได้ยินเสียงหนูไม่ได้ยินค่ะ
เพลงค่ะ
ไม่ได้
ผมไม่ได้ยินครับ
โอเคค่ะ
หนูไม่ได้ยินครับ
โอเคค่ะ ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วค่ะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
อาอาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
มา มาเป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเพลงตาวิเศษ ฟังแล้วสนุกไหม
ซีอี
สนุกไหมคะลูก
เอ็ดวีเอเหรอ
อ่าเดี๋ยวคุณครูเหมียวจะ
สนุก
เยอะแยะไปเสียง
พา ร้องเพลงตามนะคะอ่ะ
อ้าวเล็ก เว้นด้วยเว้นมันชัดด้วยเร็ว
อ่ะ เรามาร้องกันนะคะอ่ะร้องตามครูเหมียวนะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
ตาวิเศษตาวิเศษ
ร้องตาม
อ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ
เจ็ด
แต่ทิ้งขยะ
ของหนู
ตาวิเศษเห็นนะ
เสียงเสียงยัง
ตาวิเศษนะ
ตาวิเศษเห็นนะ
อ่ะร้องใหม่นะคะเดี๋ยวร้องพร้อมกันตาวิเศษตาวิเศษ
ตาวิเศษเห็น
อะอะอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
อ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ
อะอย่าทิ้งขยะ
อ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ
อย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษ
ตาวิเศษ
ตา
ขยะ
เห็นมันนะ
วิเศษเห็นนะ
ขยะให้เป็นที่เป็นทาง
ขยะให้เป็นที่เป็นทาง
ขยะไม่เป็นที่เป็นทาง
เอตาวิเศษอะอะอย่าทิ้งขยะ
อ่ะ
นี่ตา
อ่ะอย่าทิ้งขยะ
ตาพิเศษ
อย่าทิ้งขยะ
อะ อย่าทิ้ง ขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษเห็นนะ
ไอเศษตาพิเศษเห็นนะ
มาเป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
เป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
พวกตาพิเศษดีกว่า
โอเคค่ะ อ่ะเดี๋ยวทุกคนร่วมมือกันปรบมือนะคะปรบมือนะคะระหว่างที่คุณครูเหมียวร้องเพลงให้ฟังนะคะอ่ะ ตาวิเศษตาวิเศษอ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ ตาวิเศษเห็นนะ
อย่าทิ้ง
ตาวิเศษตาวิเศษอ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ
ตา
ตาวิเศษเห็นนะ
ตา
ทิ้ง
นะ
ขยะให้เป็นที่เป็นทาง ตาวิเศษตาวิเศษอ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ ตาวิเศษเห็นนะ
นะ
มะ
ตาวิเศษเห็นนะ
มาเป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
มาเป็น
โอเคค่ะ
ดีกว่า
ครูหมวย
เป็นไงคะชอบเพลงตาวิเศษของคุณครูเหมียวไหมคะ
ผมตบมือจนมือแดงแล้วผม
ตา
อ่ะ <laughs> ไม่อย่าตบแรงนะคะโอเคค่ะก็วันนี้เราเราได้ร้องเกี่ยวกับเพลงตาวิเศษกันแล้วถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องทำงานแล้วนะคะ อ่ะ ให้เด็กๆเดี๋ยวคุณครูเหมียวจะมีคำถามมาทบทวนก่อนนะคะว่าเด็กๆจำได้ไหมว่า
แบบเดียวทำงานแล้ว
เมื่อวานเราเรียนอะไรไปนะคะ
นี่
อ่ะ คุณครูเหมียวนะคะจะถาม คุณครูเหมียวจะถามว่าอ่ะขยะอันแรกนะคะขยะสีเขียว ขยะสีเขียวนะคะคือ ขยะ
ขยะ
ที่ใส่ขยะเปียก เด็กๆจำได้ไหมคะว่าขยะเปียก
รีไซเคิลครับ
คืออันไหนบ้างเปียกหรือย่อยสลายง่ายย่อยกลายเป็นปุ๋ย ปุ๋ย
อัน
อันไหนที่เป็นปุ๋ยได้บ้าง ขวดได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขวดไม่ได้แอปเปิ้ลล่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
แอปเปิ้ลได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ครับ
อ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะมีอะไรอีกที่ย่อยเป็นเป็นเป็นปุ๋ยได้บ้าง
ได้ครับ
อ่ามีไก่
ไก่ครับไก่ครับ
ไก่ครับ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไก่
เปลือกไก่ครับ
ไก่ครับ
กล้วยครับกล้วย
กล้วยอันสุดท้ายล่ะ
ซอสมะเขือเทศครับ
กล้วย
ซอสมะเขือเทศ
กล้วยครับ กล้วยครับ
ซอสมะเขือเทศ อ่าเดี๋ยวดูกันคำตอบเราใช่ไหมเปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่ย่อยสลายได้นะคะเพราะว่าเปลือกไข่นะคะก็คือ เออเป็นรางไข่ให้กับ
หรือว่าแก้วแตกนั่นเอง
ตัวลูกเจี๊ยบตัวน้อยเนาะ
นั่นเอง ถ้าแก้วแตกอ่ะมันก็จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่เก็บไปทิ้งมันก็จะบาดเท้าก็ได้อาจทำให้เลือด
ถูกต้องค่ะอุ่นใจเก่งมากเลยนะคะขยะอย่างหลอดไฟเนี่ยเป็นขยะอันตรายฉะนั้นไม่ใช่ขยะที่ย่อยสลายได้นะคะเมื่อกี้นี้มีคนตอบเปลือกกล้วยนะคะแล้วก็มี ไก่ นะคะเก่งมากๆเลย
หนูเองครับ
<laughs> ต่อมาค่ะ ขยะถังสีเหลือง ขยะถัง
ขยะรีไซเคิล
ได้ไม่ขยะถังสีเหลืองคือขยะได้แก่พวกถุงพลาสติกต่างๆคือพวกที่เป็นขยะทั่วไปคือไม่เอามาใช้อีกแล้วนะคะ อ่ะอันไหนบ้างที่เราจะไม่เอามาใช้อีกแล้ว
น้ำครับขวดน้ำ
ถุงพลาสติกครับ
อ่ะมีขวดพลาสติก
ขวดน้ำครับ
อ่ะมีขวดน้ำอ่ะถูกต้องค่ะอ่ะมีถุงพลาสติก
ขวดพลาสติกครับ
ถอดไฟเอามาใช้อีกไหม
มีอะไรอีกไหม
เราเรา ถุงพลาสติกครับ
หลอดไฟ ครับ
ดูดิ
หลอดไฟใช่หรอ
น้ำครับขวดน้ำ
ใช่หรอ
แก้วน้ำพลาสติก
ไม่ใช่ครับ
ขวดน้ำ ขวดน้ำครับ
ขวดน้ำอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันว่าถูกหรือเปล่านะคะ
ขวดน้ำค่ะ
อันแรกขวดน้ำถูกต้องค่ะอุ่นใจนะคะแล้วก็อันต่อไป
กองกับข้าวค่ะกองกับข้าว
อันนี้คือโหลพลาสติกนะคะโหลพลาสติก นะ แล้วก็มีถุงพลาสติกเก่งมากเลยนะคะคนที่ตอบข้อนี้ถูกแล้วก็ มี นะคะ
ตอบครับ ปิดอยู่
แก้วนะคะ จริงๆแล้วแก้วเป็นขยะอันตรายนะ
แบบ
ข้อนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ
มันอาจจะทำให้บาดมือก็ได้ถ้าเกิดทำหล่น
นะคะ อ๋อ ถูกต้องค่ะ อ่ะ ข้อสุดท้ายถังแดง ถังแดงแปลว่าอะไรคะ ถังแดง
อันตรายครับอันตราย
อันตราย
เก่งมากค่ะ
ครับ
ถังแดงแปลว่าเป็นถังอันตราย แปลว่าเราจะไม่ เอาขยะไปปนกับขยะอื่น ต้องแยกให้เป็นถังขยะพิเศษเลย อ่ะ อันไหนที่เป็นขยะ
หลอดไฟ ค่ะ
หลอดไฟครับ
อันตรายบ้าง
หลอด
อ่ะ
เลย
ไฟครับ
มีหลอดไฟ
หลอดไฟครับ แก้วครับ แก้ว แก้วแก้ว
อ่ามีหลอดไฟนะคะ
แก้ว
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 นะคะ อันนี้เป็นแก้วพลาสติกเนาะ ไม่เป็นไร อ่ะ ถึงเวลาที่เด็กๆจะทำงานแล้วค่ะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมา เตรียมสมุด
เตรียมแล้วครับ
มา อ่ะ คนไหนเตรียมแล้วนะคะ
เตรียมแล้วครับ
เขียนคำสั่งเลยค่ะ เขียนคำสั่งเลย นะคะ มีอยู่ว่าให้นักเรียนวาดรูปถังขยะ และระบายสี ให้สวยงาม
เขียนคำสั่งค่ะ
นะคะ
เว้นไว้บรรทัดหนึ่งไว้เขียนวันที่อ่ะเขียนบรรทัดนี้เร็วๆค่ะ
นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปถังขยะและระบายสีให้สวยงาม สามารถวาดถังขยะในห้องของนักเรียนก็ได้นะคะ บางคนถังขยะไม่ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ สามารถวาดได้เหมือนกันหมด อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูเหมียวนะคะ คนไหนถังขยะเป็นอย่างไรสามารถวาดตามได้นะคะ เมื่อวานคุณครูเหมียว
แบบ
ของคนไหนมีลายดอกไม้ก็วาดลายดอกไม้ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อวานคุณครูเหมียวตรวจดูงานของเด็กๆนะคะ มีหลายคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ คิดขยะประเภทต่างๆนะคะ ที่ไม่ซ้ำกับคุณครูเหมียวมาแถมถูกต้องด้วย คุณครูเหมียวชอบมากๆเลยนะคะ ที่เด็กๆนะคะมีความคิด
หนูยังไม่ได้ทำเลยครับ
อ่า เดี๋ยวทำย้อนหลังได้นะครับ ตูน นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวทำย้อนหลังนะ แต่ว่าต้องทำส่งนะครับ สำหรับคนที่ส่งมาแล้วมีหลายคนที่ วาดสวยมากๆ แถมลายมือก็สวยด้วยนะคะ รอบนี้มีแต่คนลายมือสวยคุณครูเหมียวดีใจมากๆเลยนะคะ อ่ะ เด็กๆนะคะ เขียนคำสั่งต้องเขียนคำสั่งนะ ให้นักเรียนวาดรูปถังขยะและระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่ะระหว่างที่รอเด็กๆวาดรูปคุณครูเหมียวก็จะระบายสีถังของคุณครูเหมียว ถังของคุณครูเหมียวนะคะ เป็นถังขยะสีฟ้า คุณครูเหมียวก็จะระบายสีฟ้านะคะ
บ้านหนูก็สีฟ้าครับ
อ่า นั้นเด็กๆก็วาดถังขยะตามสีของเด็กๆหรือจะใส่ลายดอกไม้ก็ได้นะคะบางคนเป็นถังแบบเป็นถังลายดอกไม้นะคะบางคนก็เป็นถังลายตัวการ์ตูนบางคนเป็นถังเรียบๆนะคะบางคนมีฝาปิดด้วยของคุณครูเหมียวเป็นแบบ มีฝานะคะเป็นฝาแบบต้องเลื่อนเอานะคะหรือบางคนนะคะเป็นแบบไฮเทคนะคะต้องใช้เป็นแบบเท้ากดก็มีนะคะเอาตามถังขยะของเด็กๆเลยนะคะ ระหว่างรอเด็กๆคุณครูเหมียวจะระบายถังสุดสวยของคุณครูเหมียวด้วยสีฟ้านะคะระบายสีเข้มๆนะคะและอย่าให้มีรอยสีขาวเนอะของคุณครูเหมียวเป็นเมาส์นะคะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนอะ
ตามจริง
แต่ว่าของเด็กๆทำด้วยมือของเด็ก
ว่ามันระบายยากใช่ไหมครับครู
ใช่ค่ะของคุณครูต้องคุมเมาส์ให้ดีนะคะเพราะว่าถ้าคุณครูเหมียวไม่เกรงมือไว้เนี่ยมันจะหลุดออกจากกรอบแล้วมันก็จะไม่สวยด้วยนะคะ ฉะนั้นของเด็กๆเนี่ยคะ
คุณครูคะ ทำ
มีอะไรคะ
ทำจีนาใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ทำถังขยะตามจินตนาการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเก่งมากเลยค่ะอั่งเปาถูกต้องค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ระบายถังสีข้างในนิดนึงนะคะบางคนนะคะถังขยะของเด็กๆนะคะมีรูปร่างไม่เหมือนคุณครูบางคนถังกลมบางคนถังเหลี่ยมบางคนนะคะเป็นแบบพิเศษเนาะค่ะ
ครูครับ เอิ่มยังผมยังเห็นสีขาวของครูเลย
เหมียวระบายด้วยเมาส์ค่ะลูกมันไม่มีทางแบบเรียบเนียนเนาะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยมีเป็นใช้มือของเด็กๆเนี่ยวาดฉะนั้นเด็กๆต้องทำให้เนียนนะคะของคุณครูเหมียว เป็นเมาส์เนาะมันก็เลยจะค่อนข้างเห็นอยู่นะคะ ทำไมเดี๋ยวคุณครูเหมียวพยายามก่อนเนาะคุณครูเหมียวเกรงมือแล้วเนี่ย โอเค ถังขยะของคุณครูเหมียวเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงสวยไหม หลังจากที่เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะเขียนชื่อจริงของเด็กๆนะคะเด็กหญิงเด็กชายตามด้วยชื่อจริงและนามสกุลพร้อมกับเขียนเลขที่ด้วยนะคะว่าเลขที่เท่าไหร่ นะคะบางคนยังเขียนมาแค่ชื่อเนาะยังมีคนเขียนมาแค่ชื่อ นะคะต้องเขียนนามสกุลด้วยนะคะเด็กๆจะได้รู้ว่าชื่อของเด็กๆเขียนอย่างไร นะคะ อ่าตอนนี้เด็กๆบางส่วนน่าจะวาดทั้งขยะในจินตนาการเสร็จแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวจะให้เวลาเด็กๆทำงานชิ้นนี้ส่งนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะทำเสร็จแล้วนะคะทำเสร็จแล้ว อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปผลงานของเด็กๆนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ตรวจดูว่าวันนี้เด็กๆทำงานครบไหมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย